ท้องฟ้าวันนี้เป็นฟ้าที่สดใส แดดยิงลำแสงลงมาลอดผ่านต้นไม้ต้นใหญ่ สะท้อนถนนจนเป็นภาพดอกไม้ ในทุกๆแห่ง ที่ฉันเดินทางไป ฉันยิ้มให้คนที่เดินอยู่ข้างทาง เขายิ้มตอบให้ฉันไม่เหมือนอย่างคนที่แค่เดินผ่าน โลกนี้เป็นจริงงดงามได้อย่างความฝันตั้งแต่ได้พบเธอ ความสุขที่ฉันนั้นได้เจอเสมอมาในสาย
เริ่มตอนที่ไปเรียนอยู่ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียครับ ตอนแรกเลยก็คือซื้อจักรยานมาเพื่อที่ว่าจะใช้เดินทาง ไปเรียนไปทำธุระอะไรเงี้ยครับภายในเมือง เริ่มสนใจเริ่มแบบว่าคลั่งไคล้มันแล้วก็เลยซื้อเก็บมาเรื่อยๆ คือจักรยานมันก็เหมือนกับเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งครับ ก็คือมันก็เป็นวิวัฒนาการในการเดินทางอย่างหนึ่งเราก็เก็บเรื่องตรงนี้ไว้เอามาเผยแพร่ให้คนอื่นรู้อีกอะไรเงี้ยครับ อย่างผมให้ความรู้กับคนอื่นเงี้ยถึงผมจะไม่ได้รู้ทุกอย่าง แต่ว่าถ้าเกิดผมสามารถกระจายเรื่องที่ผมรู้ให้คนที่เขาอยากรู้ได้เงี้ย มันก็อันนั้นก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
ข้างในยังไม่จางหาย ยังไม่เสื่อมคลายมา
ด้วยส่วนตัวที่ชอบจักรยานพวกจักรยานวินเทจอะไรเงี้ย เพราะว่ามันดูมีคุณค่าดูมีเรื่องราวมีอะไรอย่างงี้ดีครับ ความสุขมันหายากไงเพราะว่าเรา ไปคิดว่า ความสุขมันเป็นอะไรที่ว่ามันต้องเป็นอะไรที่ใหญ่โตอะไรเงี้ยครับ ผมว่าความจริงแล้วความสุขมันเกิดขึ้นกับเรื่องอะไรเล็กๆนะฮะ